แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนนะครับ ท่านเล่าไว้ว่ามีครอบครัวหนึ่ง คุณพ่อคุณแม่เก่งทั้งคู่ เรียนจบด็อกเตอร์มาจากต่างประเทศ เกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วยกันทั้งคู่ มีลูกชายก็คาดหวังว่าลูกจะต้องเก่งเหมือนตน ส่งเสริมส่งเสียสนับสนุนให้เรียนหนังสือ ลูกของฉันต้องไม่แพ้ใครนะครับ เรียนชั้นระดับประถมศึกษาในห้องเรียนของลูกเนี่ยมีอยู่ 50 คน ประกาศผลสอบออกมาปรากฏลูกสอบได้ที่2แพ้คนที่ได้ที่1พ่อแม่รับไม่ได้ครับ ลูกของฉันจะต้องชนะแพ้ไม่ได้ ลงโทษลูก ด้วยคำด่าทอ ถึงขั้นเฆี่ยนตี จนที่สุดลูกก็หงอยเหงาเศร้าซึม เพราะว่าพ่อคิดว่าแพ้ใครไม่ได้ ทั้งๆที่ลูกชนะมาในห้องเนี่ย50 คนได้ที่2ชนะมาต้อง48 คน แพ้แค่เพียงคนเดียวคือที่1พ่อแม่เป็นทุกข์ และลูกก็เป็นทุกข์ ต่างกับอีกบ้านหนึ่งซึ่งยากจน พ่อแม่ชัยโยโหหิ้ว จัดงานฉลองให้ลูกเลย ไปถามว่าลูกท่านได้ที่1ใช่ไหม เขาบอกไม่ใช่ และได้ที่เท่าไหร่ ได้ที่ 49 ในห้องมี 50 คนเหมือนกัน ลูกสอบได้ที่ 49 เลี้ยงฉลองให้ลูก ยกย่องชื่นชมลูก เพราะอะไร ไปถามเขา ก็เพราะว่าชนะที่ 50 บ้านสองหลังนี้คิดต่างกัน พ่อแม่ที่เรียนเก่ง คิดว่าลูกแพ้ใครไม่ได้ ลูกแพ้แค่เพียง1คน ชนะต้อง 48 คน ไม่คิดในส่วนที่ชนะ ไปคิดในส่วนที่แพ้เป็นทุกข์ ส่วนครอบครัวที่ยากจน ลูกชนะแค่เพียงคนเดียว คนที่ 50 แพ้ตั้ง 48 เขาไม่คิดในส่วนที่แพ้ คิดในส่วนที่ชนะ เขาเลยมีความสุข นี่แหละครับ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนจริงๆระหว่างสุขกับทุกข์